พูดถึงเรื่องคอนโดมิเนียม พูดถึงเรื่องอสังหาโดยทั่วไปแล้ว ทีนี้ ถ้าเป็นน้องๆอยากจะเตรียมตัวในการที่จะลงทุนอสังหา นักลงทุนเขามองอะไร หรือมันมีเกณฑ์อะไรในการที่ต้องดูว่าอสังหาตัวนี้น่าลงทุนหรือไม่น่าลงทุนนะคะ พี่ก็ขอสรุปเป็นแปดเทคนิคในการลงทุนอสังหาให้ละกันค่ะ สิ่งที่ต้องดูนะคะ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของศักยภาพของทำเลค่ะ หรือ potential นะคะ ตัวที่สองก็คือในเรื่องของ rental yield นะคะ หรือผลตอบแทนจากการลงทุนค่ะ ตัวที่สามคือ occupancy rate นะคะ หรืออัตราการพักอาศัย หรืออัตราการ เข้าอยู่ของคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์นั้นนะคะ ตัวต่อมาค่ะคือ product นะคะ จุดเด่นของโครงการมีอะไร จุดขายของโครงการมีอะไรค่ะ ตัวต่อมาคือ evaluate นะคะ คือการประเมินมูลค่ารวมถึงราคาของอสังหาค่ะ ว่ามันน่าลงทุนหรือเปล่า ตัวต่อมาค่ะ ตัว reason คือเหตุผลของการลงทุน อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ การลงทุนมีหลากหลายเหตุผลมากที่จะลงทุน เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกลงทุนตามเหตุผลของเราหรือตามแผนการลงทุนของเรานะคะ ตัวต่อมาคือ target group ค่ะ คือกลุ่มเป้าหมายในการซื้อในการขายค่ะ และตัวสุดท้ายคือการประเมินศักยภาพของตัวเอง เห็นข้อสังเกตด้านหน้าไหมคะว่า อสังหาหรือว่า property นะคะ property เนี่ยแหละคือแปดเทคนิคของพี่ในการที่จะเลือกลงทุนอสังหานะคะ สมมุติจะไปดูอสังหาสักที่กับคุณพ่อคุณแม่หรือในอนาคตอยากไปซื้ออสังหาเราแบงค์มากเลยไม่รู้จะเลือกซื้อยังไงถูกไหม ใช้คำว่า property นี่เลยแปะตัวหน้าเลยว่าเราจะลงทุนเราต้องดูทั้งหมดนี้นะคะ เรามาเจาะแต่ละตัวดีกว่าว่าแต่ละตัวมันมีความน่าสนใจหรือมีสิ่งที่เราต้องพิจารณาอะไรเพิ่มเติมนะคะ ตัวแรก potential คำว่า potential หรือศักยภาพ ใกล้รถไฟฟ้าอย่างเดียว อย่างที่บอก potential พอหรือเปล่า ติดรถไฟฟ้าเลย แต่สายสีม่วงนะ มันน่าลงทุนจริงไหม หรือเป็นคอนโดเนี่ย เราควรจะเลือกลงทุนจากตรงไหนนะคะ potential พี่แบ่งเป็น ห้า อย่างนะคะ ที่ต้องดูอย่างแรก location เคยได้ยินอยู่แล้วลงทุนอสังหา location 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 หมายความว่าอะไร คุณดูแค่ location อย่างเดียวอ่ะ สามตัวเนี่ย location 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 คุณสามารถเลือกลงทุนได้แล้ว แต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น location ที่ดูเนี่ย ถ้าเป็นคอนโดนะ สิ่งที่ต้องเลือกนอกจาก location ของโครงการแล้ว โครงการตั้งอยู่ในทำเลที่ศักยภาพแล้ว location อีกอย่างหนึ่งที่คุณต้องเลือกก็คือตำแหน่งของห้อง ว่าอยู่ในตำแหน่งที่มันน่าลงทุนหรือเปล่านะคะ หมายความว่ายังไง คือโครงการในคอนโดมี เจ็ดร้อย ห้อง มี แปดร้อย ห้อง มี พัน ยูนิต อย่างเงี้ย เราจะเลือกยังไงให้มันเหมาะสมกับ target group นะคะ ก็ต้องดูว่าสิ่งที่เราเลือกนั้นอ่ะ มัน มันอยู่ใน location ไหน อย่างเช่น ถ้าเป็นคอนโดย่านที่เป็นนักศึกษาอยู่เยอะๆ ไปเลือกสองห้องนอน มันอาจจะปล่อยเช่าได้ไม่ดี ก็เป็นเลือกหนึ่งห้องนอน แทนนะคะ หรือเรื่องทิศ เช่น เอ่อ ห้องที่อยู่ในทิศตะวันตก คนไทยก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ห้องควร เอ่อ หัวนอนในคอนโดควรจะหันไปทางทิศตะวันออก อันนี้เขาลงลึกไปถึงขนาดนั้นนะคะ ตัวต่อมาค่ะ สิ่งที่ต้องดูในเรื่องของการเดินทาง คอนโดในเมืองอยู่ติดติดกันก็จริง ห่างกันแค่ไม่กี่ร้อยเมตรก็จริง แต่กรุงเทพค่ะ ห่างกันแค่ร้อยเมตร แต่การเดินทางมันต่างกันละ อยู่หัวมุมถนน อยู่เข้าไปในซอย การเดินทางไม่เหมือนกัน เป็น one way หรือเป็นโครงการที่อยู่ตรงสะพานพอดี ถ้าจะเข้าบ้านทีต้องไปกลับรถ เพราะฉะนั้นการเดินทางสำคัญมาก คนอยู่คอนโดไม่ใช่แค่อยู่แค่รถไฟฟ้านะคะ มันต้องดูด้วยว่าการเดินทางของเขาสะดวกไหมถ้าจะขับรถนะคะ หรือใช้รถสาธารณะมันสะดวกหรือเปล่า บางคอนโดนะคะ location ไม่ได้ติดรถไฟฟ้าเลย อยู่ในเมืองนะ แต่ไม่ได้ติดรถไฟฟ้าอยู่ในซอย แต่ดันเป็นการอยู่ในซอยที่เป็นจุดชุมชนพอดีนะคะทำให้คนนิยมไปเช่า อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของการลงทุนคอนโดเหมือนกันว่า การติดรถไฟฟ้าอย่างเดียวไม่ใช่คำตอบในการลงทุนอีกต่อไปนะคะ ตัวต่อมาคือในเรื่องของ economic หรือ government development plan หรือว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ย ดูว่ามันมีแผนอะไรที่จะพัฒนา หรือเจ้าสัวใหญ่ๆในเมืองไทยเรากำลังจะไปพัฒนาอะไรในจุดไหนนะคะ อย่างเช่น Mixed Use ที่พูดไปแล้วว่า เอ้ย มันมี Mixed Use เกิดขึ้นแน่นอนว่ามันทำให้ทำเลตรงนั้นเนี่ยบูมขึ้นมาได้ อย่างที่เพื่อนพูดไปแล้วว่ามันมีโซนที่เป็นไอคอนสยามนะคะ มีโซนหัวมุมเมืองต่างๆ ที่จะมีโครงการของเจ้าสัวใหญ่ๆไปเปิด เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่จะทำให้ศักยภาพของตรงนั้นเติบโตนะคะ แล้วก็นอกจากที่จะศักยภาพดีแล้ว สิ่งหนึ่งที่ต้องดูก็คือว่าทำเลนั้นๆเหมาะกับการ work play แล้วก็ life หรือเปล่า บางตำราจะบอกว่า work play live นะคะ หรือการอยู่อาศัย แต่พี่ใช้คำว่า life คือชีวิต เพราะการอยู่อาศัยมันไม่ใช่แค่การมานอนอย่างเดียวแล้วอะตอนนี้การอยู่อาศัยมันคือ ไลฟ์สไตล์ มันคือการใช้ชีวิต สถานที่บางที่มันเหมาะกับแค่ว่า เฮ้ย สาทรอะบางครั้งการลงทุนมันอาจจะปล่อยเช่าได้ราคายิวไม่สูงมาก เพราะว่าอะไรสาทรเองเป็นโซนที่อสังหาราคาแพงมาก ในขณะเดียวกันเนี่ยมันเหมาะกับการทำธุรกิจ เหมาะกับการเป็น ซี บี ดี เป็นย่านธุรกิจมากกว่าอยู่อาศัย เพราะมันยังขาดไลฟ์สไตล์ มันยังขาดความเป็นสีสันของการใช้ชีวิต ทำไมลูกค้าบางคนโดยเฉพาะต่างชาติ expat ยังนิยมที่จะมาอยู่อ่อนนุช ยังนิยมที่จะมาอยู่ตรงทำเลที่เป็นทองหล่อ ทองหล่อกับสาทรบางทีค่าเช่าเท่ากันเลยนะคะ ทำงานอยู่สาทรจริงแต่ขออยู่ทองหล่อ เพราะทองหล่อมีไลฟ์สไตล์มากกว่า มีการใช้ชีวิตที่มันง่ายกว่า หรือมีชีวิตชีวามากกว่า เพราะฉะนั้นคนที่จะลงทุนก็ต้องเลือกตรงนี้ด้วยว่า เฮ้ย โครงการนั้นหรือทำเลนั้นเนี่ยมันเหมาะกับการปล่อยเช่าหรือเปล่า และ potential ตัวสุดท้ายที่อยากให้ดูคือ developer ค่ะ สำคัญมากคือพี่มีประสบการณ์ในการลงทุนที่ไม่ค่อยดีด้วยนะคะ หมายความว่าปกติเราจะเลือกลงทุนแต่ developer ที่มีศักยภาพ แต่พอดีเคยไปลงทุนกับ developer เจ้าหนึ่งนะคะ แล้วก็ มีปัญหาทางการเงินจองไปแล้วนะคะ วางดาวไปแล้วไม่สร้างนะคะ อันนี้ก็มีเหตุผลหนึ่งว่ามันทำให้การลงทุนของคุณผิดพลาดด้วยปัจจัยที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ เพราะฉะนั้นก็เลือก developer ที่มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีศักยภาพทางการเงินที่ดีนะคะ ตัวต่อมาตัว R นะคะ rental yield นะคะ หรือผลตอบแทนในการลงทุน ขอใส่สูตรง่ายๆนิดนึงว่าแล้วเราจะคิดยังไง จริงๆ yield มันคิดได้หลากหลายรูปแบบนะคะ ใส่ดอกเบี้ยใส่ตัวแปรอะไรเข้าไปเยอะแยะ แต่พี่ขอแนะนำในการที่คิดง่ายๆ แล้วก็นักลงทุนส่วนใหญ่ใช้ในการคิดผลตอบแทนในการลงทุนนะคะ ก็คือเราจะเอาค่าเช่าทั้งปีที่ได้รับเนี่ย นะคะ มาหารด้วยราคาอสังหา บวกด้วยค่าใช้จ่ายอื่นๆค่าใช้จ่ายอื่นๆมีอะไรบ้าง อย่างเช่นค่าส่วนกลาง ค่านายหน้านะคะ ค่าตกแต่งนะคะ ค่าโอนหรืออะไรก็แล้วแต่ เป็นค่าใช้จ่ายที่เราซื้ออสังหาชิ้นนี้มา คูณด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ ก็จะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ขอยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ซื้ออสังหาชิ้นหนึ่งมา ค่าเช่าได้ สองหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ ราคาอสังหาที่ซื้อมาคือ สี่ล้านบาท เพราะฉะนั้น rental yield ที่ได้ก็คือเอา สองหมื่น นะคะค่าเช่าทั้งปีก็คือคูณ สิบสอง หารด้วย สี่ ล้าน สมมุติอสังหาที่ซื้อมารวมค่าส่วนกลาง รวมค่าตกแต่งแล้ว สี่ ล้านบาท คูณ หนึ่งร้อย เข้าไป ผลตอบแทนก็ออกมาเป็น หกเปอร์เซ็นต์ คำว่า หกเปอร์เซ็นต์ คิดว่า น่าลงทุนหรือไม่น่าลงทุนคะ ลองตอบกัน ลองฟังอยู่แล้วลองตอบ น่าลงทุนไหม ต้องบอกงี้ค่ะว่าผลตอบแทนในการลงทุนตอนนี้ที่ นักลงทุนมองหาก็อยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ยิ่งดีนะคะ แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือดีที่สุดนะคะ นักลงทุนยิ่งเยอะมันก็ยิ่งดีใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้โดยทั่วไปกรุงเทพผลตอบแทนการลงทุนจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ก็โอเค ก็โอเคแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นการลงทุนที่หนึ่งก็คือ ถ้าคิดดีๆคือเราสามารถกู้เงินมาซื้อได้ถูกไหม ถ้าเรากู้เงินมาซื้ออสังหา ดอกเบี้ยแบงก์เมื่อกี้พี่พูดไปแล้ว ตอนนี้ปีนี้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด นะคะ สามปีไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเฉลี่ย แต่เราปล่อยเช่าได้ หกเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าเราสามารถ เอามาลงทุนนะคะ ผลตอบแทนชนะดอกเบี้ยแบงก์แล้วนะคะ ทีนี้ตัวต่อมาที่ต้องดูคือตัว O หรือ occupancy rate occupancy rate เนี่ยปกติมันเป็นภาษาที่ใช้เกี่ยวกับโรงแรมนะคะ อย่างเช่นอัตราการเข้าพักอาศัยของโรงแรมเป็นเท่าไหร่นะคะ แต่ตรงนี้ก็คือพี่จะบอกว่ามันเอาไว้ใช้ดูคอนโดก็คือคอนโดของถ้าเราจะเลือกสักที่หนึ่งอ่ะคนที่เข้าอยู่อาศัยในคอนโดนั้นนะควรอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตึก เพราะอะไรมันแปลว่าเอ้ยคุณซื้อตึกนั้นมาตึกนั้นมันมันไม่โล่งมันไม่ผีหลอกแน่นอนมีคนอยู่อาศัยจริงๆแต่อันนี้ต้องให้สำหรับตึกที่ผ่านมาแล้วประมาณปีสองปีนะถึงจะมีคนที่เข้าอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น new building ล่ะหมายถึงว่าตึกที่เสร็จใหม่มันไม่น่าลงทุนหรือเปล่าก็ต้องตอบว่ามันไม่ใช่นะคะสำหรับตึกใหม่เองแน่นอน occupancy ไม่ใช่ เจ็ดสิบ คนเพิ่งย้ายเข้ามาคนเพิ่งจะเข้ามาอยู่ แต่มันมีเทคนิคนิดนึงว่าถ้าคุณซื้อตึกใหม่สิ่งที่คุณควรจะรีบทำก็คือคุณต้องรีบตกแต่งนะคะ ให้เร็วที่สุดปล่อยเช่าเป็นยูนิตแรกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ แรกหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรก เพราะว่าด้วยตัวตึกใหม่เองจะมีการดึงดูดผู้เช่าใหม่ๆเข้ามาอยู่แล้วทำให้ผู้เช่าอยากจะมาเช่าตึกใหม่นะคะ ยิ่งตกแต่งเร็วเท่าไหร่นะคะ เราก็จะมีสิทธิ์ในการปล่อยเช่าเร็วกว่าคนอื่น ถ้าไปรอตึกเสร็จหมดโอ้โหทุกห้องปล่อยพร้อมกันร้อยห้อง สองร้อยห้องแน่นอนค่ะ คู่แข่งในการปล่อยเช่าก็จะเยอะนะคะ แต่สิ่งหนึ่งการที่ปล่อยห้องสิ่งสำคัญที่คุณต้องดูสำหรับนักลงทุนเลยก็คือการตกแต่งค่ะ ต้องตกแต่งให้พร้อมอยู่ตกแต่งให้สวยไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือคุณต้องเลือก unit type ให้ถูกด้วย ไม่ใช่ว่าในตลาดย่านนั้นคนนิยมเช่าหนึ่งห้องนอนกัน งบประมาณที่เขาเขาเช่าประมาณ หมื่นห้าพัน แต่คุณไปซื้อสองห้องนอนปล่อยเช่า สองหมื่นห้าพัน มันก็อาจจะไม่ใช่กลุ่ม target ที่คุณปล่อยเช่านะคะ ตัวต่อมาตัว P นะคะ ตัวที่สองก็คือคำว่า product product เข้าใจง่ายๆก็คือในเรื่องของ ตัวตึกแหละ ตัวคอนโดแหละว่ามันน่าลงทุนไหม สิ่งที่ต้องพิจารณามีด้วยกัน ห้า ข้อนะคะ อย่างแรก selling point คือจุดขาย จุดขายตรงนี้ต้องบอกนิดนึงนะคะ ว่าต้องเป็นจุดขายที่แตกต่างจากคู่แข่งและเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการ นักการตลาด เรียนมาแล้วก็จะชอบบอกว่ามันต้องมี product differentiate คือต้องแตกต่าง แต่เราอย่าลืมว่าแตกต่างยังไง ให้ลูกค้าต้องการด้วยนะคะ ยกตัวอย่างมีคอนโดนึงค่ะ ตกแต่งสไตล์ loft เลย เอา loft มาก loft ที่สุดเลย ก็คือแบบเป็นแบบเหมือนคล้ายๆโรงรถเลยค่ะ คอนโดแบบ ใช้วัตถุดิบ เอ่อ วัสดุที่ดิบมากนะคะ ผนังนะคะ เป็นเหมือนทำเป็นสนิมให้เป็นสนิมขึ้นนิดนึง เพื่อให้รู้สึกว่ามัน loft แต่ขายราคาในราคา สิบ ล้านบาท แน่นอนว่า loft กับคอนโดที่เป็น luxury มันไปด้วยกันค่อนข้างยาก แตกต่างจริง แต่กลุ่มลูกค้าที่เป็น luxury สิบ ล้านเขาไม่ต้องการผนังเป็นสนิม ไม่ต้องการให้คอนโดดูเป็นแบบ สร้างไม่เสร็จนะคะ ดูเป็นแบบผนังปูนเปลือย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องดูว่า selling point ในการซื้ออสังหาหรือจุดขายนะมันเป็นจุดขายที่คนต้องการด้วยหรือเปล่านะคะ เอ่อหรือยกตัวอย่างถ้าเกิดเป็นจุดขายมันจะมีคอนโดที่หนึ่งที่ไม่ทำส่วนกลางเลย ไม่มีส่วนกลางเลยสักอย่างเดียวนอกจากที่จอดรถนะคะ มีที่จอดรถแถมไม่มีที่จอดรถยนต์ด้วย มีแค่ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์แต่กลุ่มเป้าหมายเขาชัดเจนคือคนที่หาเช้ากินค่ำไม่ใช้ฟิตเนส ไม่ใช้ส่วนกลาง ไม่มีรถยนต์ มีแต่มอเตอร์ไซค์สิ่งที่มีบริการคือตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ ตู้หยอดน้ำหยอดเหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เป็นจุดขายของเขาเหมือนกัน เพราะว่ามันลดเรื่องค่าส่วนกลางต่อเดือนไปนะคะ แล้วไปลดราคาในการซื้อขายทำให้ขายได้ นี่ก็เรียกว่าจุดขายที่มันมีคนต้องการเหมือนกันนะคะ ตัวที่สอง developer profile พูดไปแล้วว่าก็ช่วยดูนิดนึงว่า developer เป็นใครนะคะ มันมีผลจริงๆในเรื่องของการซื้อขายอสังหา เหมือนเราค่ะ เราจะเลือกซื้อ อ่า พูดง่ายๆ อ่า เลือกซื้อมือถือจากเครื่องก็ได้ มือถือเราก็ยังนิยมใช้แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ที่เป็นที่รู้จัก บางแบรนด์ที่ศูนย์ซ่อมไม่ดี บางแบรนด์ที่มันพังบ่อย บางแบรนด์ที่มันบริการ after service ไม่ดีเรายังไม่อยากใช้ เพราะฉะนั้นถ้าเลือกแบรนด์ที่มีคุณภาพค่ะ มันจะทำให้หนึ่งคือราคาเราขึ้นนะสองคือการขายต่อในอนาคตก็จะทำง่ายด้วย เพราะบาง developer ต้องพูดตรงค่ะว่างานมันไม่ได้ดี หรือบางที after service เขาไม่ดีทำให้เวลาจะขายต่อคนที่จะมาซื้อก็คิดหนักนะคะ เพราะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องดูให้ดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ facility นะคะ หรือส่วนกลางค่ะ ก็ตอนนี้ developer หลาย ๆ ก็หลาย ๆ ที่ก็แข่งขันกันเรื่องของ facility กันสุดฤทธิ์เดี๋ยวพี่จะมีรีวิวให้ดูด้วยว่าตอนนี้ส่วนกลางมันไปถึงไหนกันแล้วนะคะ ตัวต่อมาคือ evaluate หรือการประเมิน อสังหาเป็นสิ่งที่ขึ้นอยู่กับ สอง ตัวนะคะ คือคำว่า price กับ value อสังหาบางอย่างทุกคนบอกว่า ห้า ล้าน เราจะรู้ว่าถูกหรือแพงเนี่ย มันต้องขึ้นอยู่กับว่าอยู่ในทำเลไหน ห้า ล้านถ้าเป็นหนึ่งห้องนอนในทองหล่อ อาจจะถือว่าเป็นราคาที่ไม่สูงนะคะ เป็นราคาตลาด แต่ถ้า ห้า ล้านไปอยู่แบริ่ง มันอาจจะเป็นราคาที่แพง เพราะฉะนั้นอสังหามันมีในเรื่องของ location เข้ามาเกี่ยวข้อง มันมีเรื่องของคุณค่าของโครงการเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเรื่องของดีไซน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งราคาทั้งหมดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ สี่ อย่างนะคะ คือว่าเวลาเทียบอสังหาคือให้ดูเรื่องของราคาตลาด ราคาตลาดในย่านนั้นขายกันเท่าไหร่ ราคาซื้อขายจริงขายกันเท่าไหร่นะคะ ราคาประเมินธนาคารคือราคาที่แบงก์ปล่อยกู้อยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็อีกตัวนึงคือราคาประเมินของกรมที่ดินนะคะ เอาไว้ใช้คิดในเรื่องของค่าใช้จ่ายวันโอนนะคะ ทีนี้ขอเปรียบเทียบง่ายๆ อสังหาอย่างเช่นบางโซน โซนพระโขนงละกันอ่ะลองเห็นภาพพระโขนงปุณณวิถีนะคะ ปุณณวิถี ขอขอย้ายไปปุณณวิถีเนี่ย เพราะว่าเป็นทำเลที่มันมีอสังหาที่ราคาโดดกันค่อนข้างเยอะนะคะ ปุณณวิถีเป็นทำเลที่มีคอนโดอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ราคาต่อตารางเมตรตั้งแต่ประมาณแสนสองนะคะ ที่ติดรถไฟฟ้านะ ยันสองแสน ถ้าแสนสองกับสองแสนนะ เอาแค่ความแพงนะ แน่นอนต่อตารางเมตรสองแสนมันแพงกว่า แต่บางทีอ่ะ developer เขาบอกว่า เอ้ย ฉันเอาไปใส่ value ตรงนั้นให้เพิ่ม material ดีนะคะ คอนโดเป็น high end มาก แต่ทำเลนั้นเขาขายเฉลี่ยกันแสนสองถึงแสนห้าแน่นอนค่ะ คุณสร้างอสังหาสองแสนบาท ลูกค้าย่านนั้นไม่เห็นคุณค่านะคะ เพราะเขารู้สึกว่ามันแพงเกินทำเล เทคนิคง่ายๆ คือการประเมินค่าตรงนี้ก็คืออยากจะบอกว่าให้เลือกซื้ออสังหาราคาถูกในทำเลที่พรีเมียม ดีกว่าไปซื้ออสังหาราคาพรีเมียมในทำเลที่มันถูก เข้าใจตรงนี้นะคะ ว่าบางครั้งเนี่ยเราดูแค่ราคาไม่ได้ แต่ต้องดูเรื่องของทำเลด้วยค่ะ ตัวต่อมาอันนี้ยกตัวอย่าง อันนี้เป็นคอนโดที่พี่ชอบเป็นการส่วนตัว คือชอบมาก ชอบ คือสวยที่สุดตั้งแต่เคยดูมา ก็คือชื่อว่าคอนโด เก้าสิบแปด Wireless นะ เป็นคอนโดแค่มีแค่ เจ็ดสิบเจ็ด ยูนิต เจ็ดสิบเจ็ด ห้องนะ อยู่ในถนนวิทยุนะคะ คอนโดนี้เป็นของแสนสิริค่ะ อยู่ใน Luxury Collection นะคะ ตัวนี้ขายตารางเมตร ละประมาณตอนนี้น่าจะหก หกแสนได้ จินตนาการไม่ออกว่าตารางเมตรละ หกแสน หน้าตาเป็นยังไง หนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตร วางเก้าอี้หนึ่งตัว มูลค่า หกแสน บาท ถามว่าถูกหรือแพงในทำเลนั้น จริงๆมันดูราคาเวอร์วังกว่าทำเลไปมาก แต่คุณค่าที่เขาใส่เข้าไปคือทุกอย่างมีเรื่องเล่าแม้แต่ราวจับบันได แม้แต่หินที่อยู่ในโครงการ แม้แต่บานประตูดอกไม้ต้นไม้ทุกอย่างเขามี story นะคะ เขาใส่ความเป็นพรีเมียมเข้าไป แล้วมันมีแค่เหมือน limited คือ เจ็ดสิบเจ็ด ห้องเท่านั้น เพราะฉะนั้นนักการตลาดใส่เต็มที่ให้ให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมี value จริงๆ หกแสน คนยอมซื้อ หกแสน คนยอมจ่ายนะคะ โครงการนี้ก็เลยเป็นโครงการที่เรียกว่าฮือฮาที่สุดนะคะ แล้วก็ ไม่สร้างก่อน ไม่ขายก่อนสร้างเสร็จด้วย คือสร้างเสร็จแล้วถึงจะขายเท่านั้น คนที่ซื้อตัวนี้ไม่ได้มองแค่เรื่องของการซื้ออสังหาละ มองในเรื่องของคุณค่าหรือ value ของ property มากกว่าว่ามันมีค่ามากๆนะคะ อ่ะ ตัว R ตัวต่อมาคือเหตุผลในการลงทุน ขอรวมแบบรูปแบบการลงทุนให้นิดนึงว่าการลงทุนอสังหามันมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกที่อาจจะได้ยินก็คือการซื้อแบบเก็งกำไรหรือซื้อแบบ pre-sale นะคะ ซื้อก่อนสร้าง คำว่าซื้อก่อนสร้างคืออะไร ธรรมชาติของคอนโดค่ะ จะขายอสังหาก่อนที่จะมีการสร้างโครงการ อย่างเช่น เปิดวัน pre-sale รอบ วี ไอ พี รอบ เขาเรียกอะไรลูกค้าเก่านะคะ ให้มาจองก่อน สิ่งที่เขาขายคือขายอะไร พี่ชอบเรียกว่าขายฝันนะคะ ขายฝันก่อน ขายกระดาษก่อน ขายโมเดลก่อนนะคะ หรือมีห้องตัวอย่างให้ดูนะคะ ว่าเนี่ยสร้างเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะ หน้าตาตึกจะเป็นแบบนี้นะนะคะ แต่ก่อนเนี่ยการขาย presale เนี่ยถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีมาก คือได้กำไรได้เร็ว เราจองไปแค่ ห้าหมื่น บาท แล้วเอามาขายอีกเดือนต่อมาทำกำไรได้ทีละ ห้าหมื่น บาทแบบนี้เลย หรือว่าขายในตอนที่สร้างเสร็จนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ซื้อ presale แต่ก่อนทำได้ดี แต่ตอนนี้ค่ะ ต้องบอกว่านักเก็งกำไรหลายคนหรือ speculator ทั้งหลายเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามันทำได้ยากขึ้น อย่างที่สถานการณ์ตอนนี้จะเห็นก็คือมีคนออกมาขายดาว ขายใบจองนะคะ กันในราคาเท่าทุนขาดทุนกันเต็มไปหมด เพราะมันเก็งกำไรเมื่อสองปีที่แล้ว เก็งกำไรเมื่อสามปีที่แล้ว แต่ตอนนี้ตึกเสร็จอยู่ในสภาวะที่เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ทุกคนเก็งกำไรกันหมด เพราะฉะนั้นมันทำให้เป็นหลักการของ demand supply อะค่ะ ในเมื่อ supply มันถือกันไว้เยอะ แต่ว่าไม่มี demand ที่จะ ระบายออก ไม่มีคนอยากจะซื้อ เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือขายขาดทุนกันนะคะ ตัวที่สองคือการซื้อปล่อยเช่า อันนี้ก็ง่ายๆ ก็คือการซื้ออสังหามานะคะ แล้วก็ปล่อยเช่าไปนะคะ หรือรวมถึงการซื้อพร้อมผู้เช่าก็จะเป็นการลงทุนอีกแบบนึงที่บางคนชอบนะคะ โดยเฉพาะตึกแถวโกดังนะคะ มีผู้เช่าอยู่แล้วนะคะ แล้วเจ้าของอยากที่จะขาย เพราะฉะนั้นก็จะเป็นรูปแบบของการขายพร้อมผู้เช่าไปเลย เรียกได้ว่าซื้อไปแล้วเนี่ยมีคนจ่ายค่าเช่าให้ทันทีนะคะ ตัวต่อมาคือซื้อแบบมีประกันรายได้ หรือซื้อแบบมีการันตีค่าเช่า อันนี้เป็นหนึ่งในรูปแบบของการลงทุนอสังหาที่ได้รับความนิยมมากในเมืองท่องเที่ยว เช่นพัทยาภูเก็ตหัวหินนะคะ คือคือซื้ออสังหาปุ๊บราคา สี่ ล้านบาท การันตีให้เลย หกเปอร์เซ็นต์ กี่ปี ห้าเปอร์เซ็นต์ กี่ปีว่ากันไปนะคะ โดยการที่โครงการนั้นๆมีการเอาโครงการไปบริหารปล่อยเช่าให้นะคะ ทั้งรายวันรายเดือนรายปีนะคะ และตัวต่อมาคือการซื้อมาขายไปหรือ flip strategy นะคะ ซึ่งการ flip strategy คือการที่ซื้อมาปุ๊บ renovate ขายหรือซื้อแล้วซื้ออสังหาจากกรมบังคับคดีนะคะ มา renovate แล้วก็ขายทอดตลาดอีกทีหนึ่งนะคะก็การลงทุนของอสังหาก็ภาพรวมประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคนที่คิดจะลงทุนก็ต้องดูดีๆว่าเราเหมาะกับการลงทุนแบบไหนนะคะ ตัวต่อมาก็คือในเรื่องของ target group ค่ะ target group คือเวลาจะซื้ออสังหาคุณช่วยมองไปนิดนึงว่าอสังหาที่คุณซื้อเนี่ยมีกลุ่มเป้าหมายในการเช่าเป็นใครบ้าง อย่างเช่นซื้อในย่านที่อยู่ใกล้สถานศึกษากลุ่มผู้เช่าก็จะต้องเป็นนักศึกษานะคะ แต่พี่จะบอกว่าสิ่งที่พี่จะชอบวางแผนไว้ก่อนหลังการลงทุนทุกครั้งคือมักจะเผื่อกลุ่มเป้าหมายไว้หลายๆกลุ่ม ถ้าเป็นนักศึกษาอย่างเดียววันหนึ่งเกิดมหาลัยไม่มีแล้ว เกิดทุกคนเรียนออนไลน์ แล้วใครจะมาเช่า นั่นคือความเสี่ยง แต่ถ้าคุณเลือกอสังหาที่มันมีกลุ่มผู้เช่าหลากหลาย เช่นคนไทยก็เช่าได้ ต่างชาติที่เป็น expat มาทำงานย่านนี้ก็เช่าได้ เพราะมันเดินทางเข้าเมืองสะดวกมีกลุ่มที่เอ้ยทำงานในโรงเรียนนานาชาติ มีกลุ่มที่ทำงานในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้กลุ่มเป้าหมายมันหลากหลายมากขึ้นนะคะ สุดท้ายคือกลุ่มผู้ซื้อเป็นใคร คือที่ต้องบอกว่ากลุ่มผู้ซื้อก็คือว่าเรามองแผนด้วยในระยะยาวว่าถ้าเราขายต่อคนที่มาซื้ออสังหากับเราอ่ะจะเป็นกลุ่มไหน อันเนี้ยมันมีข้อดีของคอนโดคือคอนโดอ่ะคนที่มาซื้อต่ออสังหาเราเนี่ยจะเป็นได้ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติเพราะคอนโดเนี่ยต่างชาติสามารถซื้อได้ถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนพื้นที่ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นในบางทำเลอ่ะถ้ายังอยู่ในสุขุมวิทอยู่ในโซนที่ต่างชาติรู้จักนะคะ ต่างชาติเขาจะรู้สึกว่าเออเนี่ยเรายังมีกลุ่มเป้าหมายในการขายต่อว่าเป็นต่างชาติ แต่ถ้าเป็นในโซนที่ต่างชาติเขาไปไม่ถึงหรือไม่เข้าใจว่ามันคือโซนไหนอย่างเช่นสำโรงนะคะสายสีม่วงต่างชาติอาจจะไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายในการขายก็อาจจะเป็นแค่คนไทยนะคะ ทีนี้ตัวสุดท้ายสำคัญสำคัญมากๆก็คือว่าในการประเมินค่าตัวเองหรือประเมินศักยภาพตัวเองในการที่จะลงทุนอสังหานะคะว่า อย่างแรกคุณมีความรู้พร้อมหรือยังในการที่จะลงทุน การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ การไม่ลงทุนเสี่ยงกว่า และการลงทุนแบบไม่มีความรู้คือเสี่ยงที่สุด จะบอกว่ามันไม่เสี่ยงคงไม่ได้ แต่ถ้าคุณลงทุนแบบมีความรู้ มีประสบการณ์ มีการ survey กันจริงๆ มี money plan คือมีเงินสะสมเก็บไว้ส่วนหนึ่งในกรณีที่ไม่มีผู้เช่า หรือในกรณีที่ค่าเช่ามันไม่ cover กับค่าผ่อนแบงก์ คุณยังมีเงินในการสำรองนะคะ แล้วก็ต้องมี investment plan ที่ชัดเจนว่าคุณจะซื้อมาปล่อยเช่ากี่ปี อยากขายกี่ปีนะคะ เพื่อที่จะรัดกุมตั้งแต่แรกเลยว่าซื้อมาแล้วแผนการลงทุนอสังหาอันเนี้ยเรามองไว้ระยะยาวที่เท่าไหร่นะคะ โอเค ก็สรุปเป็น property นะคะ คือเทคนิคในการลงทุนไปแล้วนะคะ ต่อไปขอยกตัวอย่าง case study มาให้ดูนิดนึงว่าแล้วในสภาวะแบบนี้การลงทุนแบบไหนยังปล่อยเช่าได้ดีอยู่ อันนี้พี่พูดแค่เรื่องของการซื้ออสังหามาเพื่อปล่อยเช่าก่อนนะคะ ก็ต้องบอกว่าอสังหาในการปล่อยเช่าตอนนี้จะเป็นระดับราคาที่ประมาณ เอ่อพี่ใช้คำว่าราคาประมาณ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ละกัน ยังเป็นอสังหาที่มีการปล่อยเช่าได้ดี เพราะอย่าลืมว่าเศรษฐกิจไม่ดีคนยังปล่อยเช่า ต้องอยู่ใช่ไหม ต้องอยู่ ต้องพักอาศัย แต่ถ้าเกิดเป็นราคาสูงมากๆบางทีเนี่ย เอ่อ ตลาดในระดับนั้นเนี่ยมีการแข่งขันเรื่องระดับค่าเช่าสูง แล้วบางทีมีการลดค่าเช่า เคยเช่า สองหมื่น ก็ขยับมา หมื่นห้าพัน เคยเช่า หมื่นห้าพัน ขยับมา หมื่นหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็สิ่งที่จะยกตัวอย่างให้ก็อย่างเช่นคอนโดอันนี้เป็นคอนโดของพี่เองนะคะ ก็ซื้อมาเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ซื้อไปแค่ แปดแสน กว่าบาท แปดแสนเก้า เก้าแสน นะคะ ตกแต่งไป แสนห้า รวมราคาประมาณล้านกว่าบาท ตอนนี้ปล่อยเช่าประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย จริงๆตึกนี้ปล่อย หกพันห้าร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย แล้วแต่ไซส์ห้อง แล้วแต่การตกแต่ง ห้องพี่ปล่อยได้ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคิดยิว เจ็ดพันห้าร้อย คูณ สิบสอง นะคะ คูณร้อยหารด้วยล้านสี่หมื่นนะคะ ยิวก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่ามันเป็นตัวเลขที่น่าสนใจ แล้วก็อันนี้แอบบอกเลยว่าเป็นคอนโดที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช้เงินตัวเองก็คือกู้มาเลยนะคะ แล้วก็กู้มา ผ่อนเดือนละประมาณแค่ หกพัน กว่าบาทนะคะ แต่ปล่อยเช่าได้ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ก็ยังปล่อยเช่าอยู่ แล้วก็ปล่อยเช่าได้ดีนะคะ คอนโดต่อมาค่ะ คือระดับราคาอันนี้ก็ประมาณล้านกว่าบาทเหมือนกันนะคะ ตกแต่งไป สองแสน นะคะ รวมแบบประมาณล้านสี่ เป็นสตูดิโอ ยี่สิบสี่ ตารางเมตร ปล่อยเช่า เก้าพันห้าร้อย ได้อยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็น case study ห้องของลูกค้าพี่เหมือนกันนะคะ ก็ต้องบอกว่าคอนโดนี้อยู่ย่านบางจาก บางจากราคาล้านกว่าบาท เมื่อกี้จริงๆบางจากมีคอนโดหลากหลายราคามากเลย ถ้าติด บี ที เอส บางจากเลยแถวนั้นก็มีราคาประมาณ สาม ล้านนะคะ สาม ล้านกว่าบาทนะคะ ก็ปล่อยเช่าประมาณ หมื่นห้าพัน นะคะ แต่เข้าไปในซอยอีกแค่นิดเดียว หาคอนโดซื้อราคาประมาณเนี่ย ตกแต่งแบบเนี้ยล้านสี่ ปล่อยเช่า เก้าพันห้าร้อย ข้างหน้าปากซอย เอ่อ ซื้อมา สามล้านห้า นะคะ ปล่อยเช่าไป หมื่นสอง หมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องดูด้วยว่าอย่างที่พี่บอกว่าการลงทุนมันไม่ใช่แค่ดูว่ามันติดรถไฟฟ้าอย่างเดียว ต้องดูด้วยว่ากลุ่มเป้าหมายในการเช่าของกลุ่มนั้นเป็นใครนะคะ อันนี้ก็เป็นคอนโดหนึ่งในย่านห้วยขวางค่ะ ก็สังเกตดีๆว่าห้องที่นี่จะมีทั้งสตูดิโอ one bedroom สอง one bedroom แล้วก็ two bedroom ค่าเช่านะคะ ต้องหมื่นกว่าบาทจนถึงหมื่นแปด เห็นราคาต่อตารางเมตรไหมคะ ราคา เอ้ย ไม่ใช่ราคาต่อตารางเมตร ราคาผลตอบแทนเรื่องของการลงทุน ราคาผลตอบแทนการลงทุนเห็นไหมคะว่าไซส์เนี้ยโซนเนี้ยเขานิยมเช่าสตูดิโอกับหนึ่งห้องนอนมากกว่า สองห้องนอนเป็นโซนที่ไม่ค่อยมีใครเช่า เพราะฉะนั้นมันจะมีการแข่งขันด้านราคา คือทำราคาสูงไม่ได้ ยิวหรือผลตอบแทนการลงทุนจึงได้แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเป็น case study ให้เห็นว่า เออ ถ้าคุณจะเลือกลงทุนเนี่ย บางทีมันต้องลงลึกไม่ใช่แค่ดูว่าโครงการไหนนะ ต้องดูด้วยว่า type ไหนแบบไหนที่คนในย่านนั้นนิยมที่จะเช่านะคะ